ข้าวหลามนะครับข้าวหลามหนึ่งกระบอกนี่ครับข้าวหลามข้าวเหนียวขาวนะครับกระบอกนี้ข้าวเหนียวขาวกระบอกนี้ข้าวหลาม ข้าวเหนียวดำนะครับ อันนี้คือความสวยงามของ AKSA หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับคลาสสิกนะครับเป็นม้ากลางนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามมากนะครับนี่นะครับสีเงินเงานะครับโคตรหล่อหนึ่งร้อยปี AKSA ครับ นี่ครับ ข้างในบรรจุไปด้วยลูกปลอกเงินโอกุซานนะครับเพื่อนๆสวยมากนะครับนี่โอ้โหโคตรเงาเลยนะครับเงาตาแตกกับเงาฉ่ำมากนะครับ ครับนี่ข้าวเหนียวขาวอ่ะทดสอบข้าวเหนียวขาวครับ นะครับ safe โอเคทดสอบ อืม อืมโอเคเมื่อกี้สับไม่แตกนะครับเป็นลูกปลอกเงินมันจะ ลูกมันจะเข้ารังเพลิงลึกไปนิดนึงแล้วเข็มมันจะตามไปตีไม่ถึงเพราะฉะนั้นอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตระกูลเก้าหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง AKSA ก็แนะนำเป็นลูกปลอกทองนะครับสำหรับ ตัวของกระบอกข้าวเหนียวขาวอ่าโอเคนะครับ กระบอกข้าวเหนียวดำทดสอบข้าวเหนียวดำปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค อ่าโอเค แตกไหม อ่าโอเคนะครับ เนี่ยแบบรูปแบบนี้ผมบอกคือลูกปลอกเงินมันเข้ารังเพลิงลึกไปนิดนึงเข็มมันตามไปตีไม่ถึงนะครับแต่ว่าต้องย้ำนิดนึงก็แตกนะครับ ก็เพื่อนๆชอบข้าวเหนียวดำหรือข้าวเหนียวขาวคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมอ่าโอเคขอบคุณครับชอบถูกใจก็ลายเดิมนะ